เพราะการสื่อสารคือปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาชาติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้มีการจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นเป็นครั้งแรก และได้ทำพิธีเปิดสถานีส่งวิทยุเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2473 และใช้ชื่อสถานีว่าสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทอีกทั้งได้พระราชทานพระราชดำรัสเนื่องในวันฉัตรมงคล มีใจความตอนหนึ่งว่าการวิทยุกระจายเสียงที่ได้ริเริ่มจัดตั้งขึ้นและทำการทดลองตลอดมานั้นก็ด้วยความมุ่งหมายที่จะส่งเสริมการศึกษาการค้าขายและการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชนด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของพระองค์จึงทำให้กิจการวิทยุกระจายเสียงได้รับการสานต่อและพัฒนาเป็นสื่อมวลชนที่แพร่หลายจนถึงปัจจุบันและนี่คือกว่าจะเป็นไทย